ช่วงชกนะครับวันนี้ชัดเจน หลักหินนี่ธรรมดาจะเล็กกว่าคู่ต่อสู้แต่วันนี้ดูได้ลอยแต่เคยแพ้มาสองครั้งนะครับชนะครั้งหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าเกมนี่ก็เบียดไปพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับในสามครั้งที่ผ่านมา
อย่างที่พี่อาลีและก็บางยาบอกไปเลยครับ ก่อนหน้านี้สามครั้งที่ต่างจังหวัดนะครับวันนี้เข้ามาที่นี่ครับรังสิต PETCHYINDEE ครับเชื่อว่าความ ดุเดือดเผ็ดมันนี่ ไม่ธรรมดาแน่ๆครับ
เดินขยับเข้าหาเลยนะครับสั่งปราบขวานะครับโอ้โหเตะขวาต่อยขวา หลักหินก็เตะขวาต่อยขวาเหมือนกันแต่ตอนนี้มาเข้าในพยายามจะปล้ำโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นะครับสั่งปราบก็ไม่ยอมให้ตีง่ายๆแต่แม้ว่ารูปร่างช่วงชกจะเสียเปรียบก็ตามนะครับ แล้วก็เปิดเกมด้วยขยับเข้าไปโอ้โห เอาละครับเจาะยางเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งหรือเปล่านะครับเบียดเข้าหาตลอดแล้วครับสั่งปราบโอ้ยฮุกซ้ายหลักหินก็ดักบวกคู่นี้นี่โอกาสนับน็อกนี่นะจะมีให้เห็นแล้วครับ
โอ้โห
จับตาดูดีๆเลยครับมวยคู่นี้
อืมเอาเตือนมาแล้วนะครับจับตาดูดีๆครับ ประเคนของหนักๆแรงๆกันตั้งแต่หัววันเลยครับคู่นี้ครับ อย่าหลุดอย่าหลวมก็แล้วกันครับหมัดขวาเอาเจอแข้งขวาอุ้ยเห็นแล้วสะเทือนตามไปด้วยเลยครับ
นี่ครับอย่างที่บอกแล้วครับเคยเจอกันสามครั้งครับไม่ต้องดูใจกันนานไม่ต้องดูอาวุธกันเยอะครับเป็นยกแรกใส่กันเลยครับอุ้ยฮุกซ้ายครับแม้แต่ว่าเป็นความโชคดีของมุมน้ำเงินครับยังไม่โดนครับดูครับหนักแรงตั้งแต่ยกแรกครับท้ายที่สุดแล้วครับจะมีการน็อกกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับบังอาลี
หลักหินนี่ก็ มีมาทุกซ้ายนะครับคอยบวกอยู่ตลอดสั่งปราบนั้นมีเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับเอาหลักหินจะชิงเดินแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูนะครับเบียดกันไปมวยขวานะครับแต่ว่าฮุกซ้ายนี่เตือนมาหลายครั้งแล้วสั่งปราบเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันเลยครับมาถึงตอนนี้
คราวที่แล้วฮุกซ้ายหน้านี่แหละครับที่เอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ครับหลักหินครับนี่ครับซ้ายหน้ามาอีกแล้วครับแต่ว่านี่โดนเตะจ่อขาคืนมา
หนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับดูครับใครโดนของใครใครจะทนได้ใครจะทนอยู่ครับขยับเดินเปิดเกมต่อเนื่องนะครับดูครับเบียดเข้าไปใกล้ๆครับไม่มีใครถอยให้ใครครับซ้ายหน้าวืดไปครับจังหวะนี้
อยู่ที่ท่าทรหดนะครับแล้วก็ใครจะพลาดโดนของใครจังๆก่อนเท่านั้นอาวุธนั้นหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เริ่มจะเห็นกันตั้งแต่ยกแรกนี้แหละครับออกอาวุธแรกกันแบบนี้โอกาสที่จะไม่ครบห้ายกก็มีสูงนะครับขยับเข้าไปเตะเจาะยางอีกแล้วนะครับสั่งปราบเอามาดูหลักหินฮุกซ้ายอีกแล้วเอาเป็นหมัดเด็ดของหลักหินเลยเบียดเข้าไปโอ้หมัดขวานี่ก็ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันสั่งปราบก็มีฮุกซ้ายนะครับคอยบวกดูแล้วครับใครจะแม่นกว่ากันใครจะเข้าจุดโฟกัสก่อนการคู่นี้ขยับเข้าไปไม่มีใครยอมใครแล้วครับอ่ะชิงจังหวะกันในช่วงปลายยกพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่ยกสองกรรมการธีรวุฒิสับมือให้ทั้งคู่ชกกันแล้วนะครับเริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนเดิมหลักหิน ดูเตะเจาะยางจะเน้นเจาะยางแล้วครับสั่งปราบหลักหินก็ไม่สนนะครับขยับเข้าไป แลกกันแบบนี้แหละครับสนุกเลยครับโอ้ยโดนเจาะยางอีกแล้วนะครับอย่าหันข้างนะครับเริ่มจะหันซ้ายหันขวาเหมือนกันแต่ก็มีแข้งขวานี่คอยปั้วอยู่ตลอดลูกเตะเจาะยางนี่ดูว่าทำผลงานได้ดีแล้วครับ เน้นทุกดอกนะครับโอ้โห เอาแล้วครับแบบนี้โอกาสไม่ครบห้ายกนี่มีให้เห็นแน่ใครจะพลาดโดนของใครเท่านั้นแหละครับ
ดูครับพยายามจะสับขาเจาะยางครับอุ้ยมีหมัดครับนี่ครับเริ่มเห็นอะไรมาลางๆครับทางด้านสั่งปราบดูครับปุ้ยเตะขาแลกกับหมัด ดูครับฮุกซ้ายโอ้หลักหินโดนหมัดทำท่าเอียงไปเอียงมาครับสั่งปราบจะปิดบัญเกมปิดบัญชีเลยหรือไม่ครับบังลี
หลักหินก็พยายามจะเบียดอยู่นะครับดูเจาะยางโอ้โหเจ็บนะครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาแต่ว่าหัวใจเลยครับหลักหินก็ไม่ยอมนะครับคอยดักบวกอยู่เหมือนกันนี่นะครับเจาะยางคืนเอาแลกแลกกันแบบนี้นะครับเตะขาต่อยหมัดแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนโอ้โห
โอ้
แล้วก็เป็นหลัก้หินแล้วครับที่โดนเจาะยางเข้าไปนี่ต้องหล่นให้กรรมการนับแปดนะครับ
โอ
ดูว่าสั่งปราบก็พยายามจะปิดเกมหรือเปล่าสายตานี่จ้องเขม็งนะเดินขยับเข้ามาเจาะยางมาอีกแล้วโอ
โอ้จ้บเลยครับ
ย ยุติการชกเลยครับเป็นยกที่สองเท่านั้นเลยครับคู่นี้ สั่งปราบนะครับ ทอไกรเนตรนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สองนะครับ สร้างสถิติชกกันสี่ครั้งชนะสามแพ้หนึ่งครับ เดี๋ยวดูภาพช้าๆนะครับจังหวะที่โดนนะครับ นี่นะครับดูจุดเกิดเหตุนะครับปักเข้าไปเจาะยางโอ้โหแล้วก็สายลำตัวเม็ดนี้นี่เต็มเต็มชายโครงจริงๆเลยครับ จังหวะถลาเข้ามาด้วยจุกเลยครับไม่ไหวครับ แต่ว่าคุณหมอจิรศักดิ์ก็ขึ้นไปดูอาการนะครับ โอ้โหซ้ายเม็ดสุดท้ายนี่เต็มชายโครงจริงๆ